สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครูอ๊อดขออนุญาตพาน้องสาวมารายงานตัวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คือกันบ่หมู่เจ้าว่า <laughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้ครูอ๊อดสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งบรรยากาศการรำบวงสรวงย่าโมวันจริงของอำเภอเสิงสาง มื้อวันที่ 15 มีนาคมเป็นมื้อแรกครับพี่น้อง งานของเขาก็มีฮอดวันที่ 23 เด้อพี่น้อง ศิลปินนี่มีทุกมื้อนะครับเนาะ เชิญชวนพี่เชิญชวนน้องมาเที่ยวอำเภอเสิงสางเด้อพี่น้อง ปีนี้เป็นอีกปีครับพี่น้องที่ครูอ๊อดได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เป็นวิทยากร ร่วมสอนรำบวงสรวงย่าโม แล้วก็ร่วมการรำบวงสรวงย่าโมนำครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการรำกันเลยครับ
บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยศนารีศรีเมืองไทย ย่าโมผู้ชาญชัย ย่าโมผู้ชาญชัย องค์ไปไหลข้าลาว มารยาหญิงยวนยั่ว มารยาหญิงยวนยั่ว ลาวลวงตัวมัวแต่เมา ชาอมรินทร์ บูชาอมรินทร์ โปรดเชิญยินช่วยอวยชัย สัพพมงคล สัพพมงคลขวัญ จงบันดาลให้สุขใจ สัพพทุกข์โศก ทุกข์โศกโรคภัย สัพพเคราะห์จงเลือนหาย อันตรายอย่าแผ่วพาน
ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่ครูอ๊อดนำมาให้พี่นำมาให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ชวนพี่เป็ดไปหาหยังกินกันครับพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ให้ครูอ๊อดจักคะแนนครับ <laughs> เสียงพากย์กับการแต่งตัวบ่ไปนำกันเลยครับพี่น้อง แต่ก็อยากให้พี่อยากให้น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกความเมตตา ขอบคุณทุกความเอ็นดูครูอ๊อดหลายหลายครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ปีหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ